สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มาจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนมิถุนายน 2566 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่3ดาบ เด็กถือไม้ ไพ่1ไม้นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ว้าว10เหรียญ แล้วก็ Nine of Cup 2ไม้4ไม้2ดาบ The Fool โอเคไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ The Sun อิทธิพลใต้สำหรับ Five of Cup ไพ่ที่เสียขึ้นมาประมาณ2ใบเนาะเสียจริงๆอ่ะแค่2ใบนอกนั้นก็กลางๆถึงดีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์นะรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ เท่าที่ดูนะครับโดยภาพพื้นรวมแล้วเนี่ยตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างไปในทิศทาง transformation ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับและตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสที่จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแล้วพัฒนาแล้วทุกอย่างดีขึ้นนะครับตอบโจทย์มีข่าวดีมีการปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้แบบตัวคุณเองนั้นมีหนทางที่ดีขึ้นมีการเจริญเติบโตการพัฒนาเด่นในเรื่องของการงานความสำเร็จนะครับและการเงินก็ถือว่าปังมากๆเลยทีเดียวเนาะแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาแต่วงเล็บนะครับอย่าคาดหวังจนเกินไปเพราะมันยังมีไพ่ของความผิดหวังอยู่ดังนั้นก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดตัวคุณเองอยากจะได้หรือปรารถนาสิ่งไหนให้คุณพยายามนะครับอย่าไปแบบคิดหรือ เขาเรียกว่าอะไรนะอย่าไปจดจ่อกับสิ่งที่เราอยากจะได้อยากจะทำถ้ามันจะมามันจะมาเองแต่ถ้าเกิดเราคิดหรือเราตัดสินใจเราคาดหวังเกินไปบอกเลยว่ามันอาจจะผิดหวังและผิดทางได้นะครับไพ่บอกว่าทุกอย่างมันจะมาด้วย สิ่งที่เราทำแล้วทำดีแล้วทุกอย่างมันจะมาเองนะครับไม่ต้องคาดหวังขนาดนั้นทุกอย่างมันก็จะเติบโตและพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นการงานโดดเด่นมากนะครับความสำเร็จค่อนข้างดีการเริ่มต้นสิ่งต่างๆประสบความสำเร็จบางคนอาจจะอยากมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานด้วยนะครับแต่เราจะมาตรวจสอบกันดูว่าเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะดีขึ้นไหมจะได้งานไหมหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมีโอกาสเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนหรือเปิดหูเปิดตาท่องเที่ยวนะครับเดินทางแบบนี้เป็นต้น ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวกันลัคนากันกันบ้างไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่เด็กถือไม้เด็กถือไม้เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะต้องประคับประคองนะครับในเรื่องของความรู้สึกรอบตัวของตัวเองสักนิดหนึ่งเนาะมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนามีการเติบโตมีการต่อยอดช่วงแรกอ่ะมันก็อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดหนึ่งนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วอ่ะมันจะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าอะไรครับดาวประจำตัวของคุณเนี่ยตกเรือนมรณะในช่วงวันที่1ถึงวันที่2มิถุนายนนะครับและเป็นดาวการงานด้วยอาจจะกุมกับดาวราหูตกเรือนมรณะเนี่ยทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆดูผิดหวังดูไม่โอเคแต่มันกำลังจะดีขึ้นในช่วงวันที่2มิถุนายน เพราะดาวประจำตัวกับดาวการงานของคุณกำลังจะเดินโคจรไปที่ราศีภพเรือนสุภะจะไปทับกับดาวมฤตยูเกิดการเปลี่ยนแปลง transformation สิ่งต่างๆที่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะสุภะแปลว่าความสำเร็จแปลว่าสิ่งดีงามนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะดังนั้นอยากจะบอกว่าใครที่กำลังมีความรู้สึกวิตกกังวลเศร้านะครับเสียใจสิ่งต่างๆนะผิดหวังผิดทางหรืออะไรที่ไม่ถูกตอบโจทย์ค่อยๆประคับประคองไปจากไพ่เด็กถือไม้นั่นแหละถ้าเรายังมี passion อยู่เรายังมีความรู้สึกที่ยังอยากจะไปต่อนะครับแต่เราอาจจะมีความรู้สึกที่ยังลังเลอยู่บ้างเพราะคุณอาจจะรู้สึกกระอักกระอ่วนใจแน่นอนเพราะว่าคุณเจอพิษนะครับในเรื่องของดาวประจำตัวเนี่ยโคจรตกเรือนมรณะกับการงานเนี่ยค่อนข้างเนิ่นนานนะครับประมาณ2เดือนที่ผ่านมาก็คือเดือนเมษาแล้วก็พฤษภาจนถึงวันที่2มิถุนาดาวประจำตัวกับดาวการงานจะเลื่อนออกไปไพ่เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างตรงเลยบอกว่าถ้าตัวคุณเองพยายามปล่อยวางหรือพยายามเปลี่ยนแปลงมรณะคือการเปลี่ยนแปลงการ change หรือ transformation แล้วดาวประจำตัวก็จะเข้าเรือนสุภะแปลว่าความเจริญเติบโตการต่อยอดการพัฒนาตรงไหมล่ะมีไพ่1ไม้มาด้วย1ไม้แปลว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือสามารถที่จะมีอะไรที่มันเป็นการแบบออกดอกผลิผลนะครับสังเกตดูว่าดอกไม้เบ่งบานหมดเลยเนี่ยนะครับแล้วก็มีคาถาศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีพูดนะครับ ไม่ใช่พูดเขาเรียกว่าอะไรนะมังกรใช่ไหมครับเป็นสัญลักษณ์ของธาตุไฟนะครับทำให้เรามี passion มีความกระตือรือร้นมีในเรื่องของการคิด create นะครับสิ่งต่างๆการเริ่มต้นสิ่งดีๆจะเข้ามานะครับทำให้เราสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีอะไรที่คุณกำลังรู้สึกว่ามันยังไม่โอเคให้คุณค่อยๆประคองไปแล้วตัวคุณเองจะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีอะไรที่เรายังรู้สึกว่ามันยังไม่เห็นหนทางมันยังเป็นอะไรที่ยังคงต้องตัดสินใจค่อยๆประคับประคองไปนะครับเราก็ต้องแบบมีอะไรที่ต้องแบบ หนักแน่นมั่นคงกับตัวเองให้มากอีกหน่อยหนึ่งเนาะอย่ายึดติดอยู่กับอดีตไพ่ใบนี้คือ5ถ้วยบางทีเราอาจจะยึดติดอยู่ในความสูญเสียความเสียหายการมีปัญหาในอดีตทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาผิดพลาดนั่นนู่นนี่ในอดีตมันจบไปแล้วนะครับ2มิถุนายนกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นอย่ามัวแต่จมอยู่กับอดีตอย่าจมอยู่กับสิ่งที่เรากำลังเห็นอย่าจมอยู่กับป่วยอยู่กับสิ่งที่เรากำลังเจอให้คุณพยายามโฟกัสไปข้างหน้าอะไรที่ผิดหวังในอดีตมันไม่ได้บอกว่าคุณจะเจอแบบนี้ตลอดไปนะครับถ้าคุณรู้โหราศาสตร์ถ้าคุณดูไพ่คุณจะเห็นว่ามันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงมันกำลังจะมีการเริ่มต้นใหม่หรือกำลังจะมีอนาคตที่ดีขึ้นจากไพ่ใบนี้คือ The Sun The Sun คือความหวังใหม่หมายถึงการเริ่มต้นที่ดีนะครับการแบบมีความรู้สึกในทาง อะไรที่มันเป็นเปิดรับในทิศทางที่ดีคุณจะไปได้ทิศทางที่ดีขึ้นหรือบางคนอาจจะได้ถึงขั้น มีการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้ด้วยนะครับมีไพ่4ไม้หรือการงานที่อาจจะมีความมั่นคงขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นจากไพ่4ไม้ด้วยเช่นกันนะครับบอกเลยว่าการงานของคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จไหมล่ะดูสิครับ1ไม้คือการต่อยอดการพัฒนาที่ดี The Sun คือความหวังใหม่ความสำเร็จนะครับเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับ Rider Waite เลยนะครับส่วนไพ่4ไม้เนี่ยเป็นการที่เราได้รับการประคับประคองการดูแลการเอาใจใส่หรือการมีการงานที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการพัฒนาในศักยภาพสิ่งต่างๆเหมือนเราทำทุกอย่างได้ดีแล้วเราได้ก้าวข้ามผ่านจุดที่มันแบบต่ำสุดหรือมีปัญหาอะไรเนี่ยค่อนข้างแก้ไขแล้วเปลี่ยนแปลงแล้ว transformation ในทิศทางที่ดีแล้วดังนั้นบอกเลยว่าชาวกันย์นะครับเป็นอะไรที่ปังมากๆสำหรับการงานนะเป็นอะไรที่แบบมีอนาคตที่ดีมีความหวังใหม่ๆดีๆการเติบโตการพัฒนาการมั่นคงกับในเรื่องการงานบอกเลยว่าไพ่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยดวงดาวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับประมาณนี้ก็การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้กำลังจะมาถึงชาวกันย์แล้วให้คุณพยายามเปิดรับและพยายามที่จะต้องก้าวข้ามผ่านมันไปอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันเป็นอุปสรรคให้คุณปล่อยวางมีไพ่ใบนี้คือไพ่ The Fool The Fool คือการปล่อยวางนะครับการที่เราจะต้องพยายาม ก้าวไปข้างหน้าอย่างมีคุณค่ามีสติแล้วก็พยายามเปิดรับพลังงานในทิศทางที่ดีในทางมุมบวกเนาะอะไรที่คุณยังรู้สึกว่ามันยังมองไม่เห็นให้คุณค่อยๆขจัดมันไปแล้วค่อยๆมองไปนะค่อยๆมองไปวันนี้อาจจะยังมองไม่ชัดแต่อนาคตรับรองมันจะค่อยๆดีขึ้นและชัดขึ้นแต่ให้คุณรู้สึกว่าเราต้องเปิดรับและปล่อยวางให้มากก่อนมีไพ่เดอะฟูลคุณมีโอกาสเดินทางไกลนะครับไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอาจจะไปท่องเที่ยวก็ได้หรือไปเปิดหูเปิดตาก็ได้มีไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่ Nine of Cup Nine of Cup เนี่ยเรามีคุณค่าเรามีความรู้สึกดีๆปล่อยวางนะครับแล้วพยายามรับในทิศทางที่ดีมุมบวกให้มากแล้วตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสดีๆมีความสำเร็จใหม่ๆมีทิศทางของการเริ่มต้นอะไรที่มันเป็นการพัฒนาเติบโตแล้วก็ transformation ในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นอะไรที่มันเป็นพลังงานลบให้เรา delete ออกไปนะครับขจัดมันออกไปเพราะว่าความสำเร็จความหวังใหม่ทุกอย่างมาเต็มเนาะดังนั้นบอกเลยว่าชาวกันย์นะครับพยายามเปิดใจยอมรับแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นพยายามเปิดหูเปิดตาท่องเที่ยวก็ได้นะเดินทางก็ได้เปลี่ยนแปลงก็ได้นะแล้วทุกอย่างอาจจะดีขึ้นเราพยายามอยู่ใน safe zone ของตัวเองสักนิดหนึ่งแล้วกันถ้าเรายังมีปัญหาหรือเรายังมีความรู้สึกว่าเรายังไม่มั่นใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้เราค่อยๆประคับประคองไปมองการไกลในระยะยาวนะครับเพราะว่ามีไพ่ใบนี้ด้วย Two of Wands Two of Wands เนี่ยแปลว่าเราต้องมองการไกลนะเหมือนผู้ชายคนนี้กำลังมองไปที่ทะเลโพ้นตรงนู้นแล้วมีลูกโลกอยู่ตรงเนี้ยมันก็หมายถึงว่าเราต้องพยายามที่จะต้อง มองการไกลหรือพยายามที่ต้องติดต่อสื่อสารกับอะไรที่มันเป็นแบบ connection ใหม่ๆสิ่งดีๆนะครับหรือว่าเป็นการเปิดรับพลังงานในทิศทางที่ดีนะมีอนาคตมีเส้นทางของการเดินนะครับกับในเรื่องของการตัดสินใจค่อยๆประคับประคองไปแล้วคุณจะถึงฝั่งฝันในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วคุณก็จะมีความสำเร็จเข้ามากับตัวคุณเองมากขึ้นเนาะ เพราะดาวการงานไปอยู่ในโลนความสำเร็จแล้วยังไงก็ดีขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างไพ่การเงินเนี่ยขึ้นมาเพียงใบเดียวแต่เป็นใบเดียวที่โอ้โห10เหรียญเลยนะครับบอกเลยว่า10เหรียญปังมาก10เต็ม10นะครับเรื่องการเงินสำหรับชาวกันย์นะดังนั้นบอกเลยว่าเดือนมิถุนาเป็นจังหวะที่ กอบโกยนะครับเป็นจังหวะที่ดีเป็นจังหวะที่คุณจะได้ผลลัพธ์เต็มๆการงานเด่น การเงินดีนะครับนะเป็นอะไรที่บอกว่ามันดีมากๆเลยนะมันดีสุดๆขอให้ชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ยอาจจะต้อง พยายามประคับประคองตัวเองไปสักเล็กน้อยในช่วงแรกพอประคับประคองไปแล้วทุกอย่างก็จะมั่นคงดีเพราะ10เหรียญคือความมั่นคงในเรื่องการเงินนะครับแล้วก็ต่อยอดแล้วก็พัฒนาดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะมีการเงินนั้นเติบโตมั่นคงที่ดีบางคนอาจจะมีเงินเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์บางคนอาจจะขายบ้านขายคอนโดขายที่นะครับได้เงินก้อนใหญ่หรือบางคนอาจจะได้เงินลักษณะของเป็นเงินมรดกก็ได้นะสำหรับชาวกันย์นะครับอยู่ที่ว่าตัวคุณมีเงินมรดกหรือเปล่าถ้าคุณมีคุณจะได้แต่ถ้าไม่มีแปลว่าคุณอาจจะได้เงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันต่างๆหรือเป็นเงินที่อาจจะเป็นแบบใครเป็นนายหน้าอย่างเงี้ยก็จะได้เงินนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะหรืออาจจะเป็นเงินกู้มาซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรแบบเนี้ยก็ได้เนาะมันก็มีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเพื่อความมั่นคงของชีวิตมากขึ้นแล้วก็การเงินก็จะเติบโตและพัฒนาดีดังนั้นบอกเลยว่าใครที่กำลังติดหรือขัดอยู่ในเรื่องของการเงินนะครับอาจจะมีความรู้สึกผิดหวังเสียใจกับในเรื่องการเงินอยู่เนี่ยบอกเลยว่ากำลังจะมีหนทางที่ดีและกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนการเทรนการ transformation นะครับการเงินประสบความสำเร็จแบบปังๆแล้วก็รัวๆเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากกับในเรื่องการงานแล้วก็ในเรื่องการเงินเนาะดังนั้นบอกเลยว่าชาวกันย์กำลังจะมีความสุขเข้ามาในความรู้สึกที่มัน ท่ามกลางความผิดหวังกำลังจะผ่านพ้นไปขอให้คุณเปิดรับพลังงานเยียวยาฮีลลิ่งตัวเองแล้วตัวคุณจะมีความสุขมากกว่าเดิมสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ